สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมจอส์ George. นะครับก็เช่นเดิมวันนี้วันหยุดสบายสบายมาพบกับอีกหนึ่งนวัตกรรมนะครับที่เราเคยเห็นท่านใดที่เป็น FC หรือติดตามผมนะครับก็จะเห็นแวบๆบแบบนะกับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับที่จะเรียกกันได้ว่าเป็นมอเตอรไ100์ไซค์ E ี1 0 0เรนะครับเรียกว่าชาร์จไฟบ้านกัน100%วันนี้ก็ได้เวลานะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำว่าเราอยู่กันที่ไหนอย่างไร ่านอยากจะได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันได้อย่างไรแล้วเรามาพบกับทีมงานในส่วนของรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่เรียกกันวว่าช่วงยุคสมัยน้ามันแพงแบบนี้นะครับน่าสนใจอย่างไรและมีประโยชน์อย่างไรกับคุณผู้ชมที่ซื้อไปใช้งานกันนะครับเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ just full of jealousy this legacy you gon' see what's left of me you gon' see success in me you ain't seen the rest i just wanna be the best at what i know better than the rest just watch me grow put me to the test and watch me go this is my quest i'ma make it no they call me obsessive oh i know call me selective with my notes call me aggressive with ก็อ,กอีกอีกสองคันเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมได้เห็นไปนั่นหนึ่งใน2อหนึ่งในทั้งหมด2คันและนี่อีก2คันนะครับก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่สีแดงกับสีเหลืองด้านข้างฮะแหมเข้ากับสีเสื้อผมเลยนะนะครับด้านข้างผมนะฮะตอนนี้ที่เรานะครับมาจัดจําหน่ายก็มีอยู่2รุ่นนะครับเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับที่เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า100%เเซสามารถ ใช้ไฟบ้านได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมี2รุ่นให้คุณผู้ชมได้เลือกในแบรนด์เรนนี่ไบค์นะฮะฟังไม่ผิดนะฮะแบรนด์เรนนี่ไบค์กับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับหลายๆคำถามหลายๆท่านที่อยากสอบถามกันอยู่ว่ารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าจะใช้ได้ดีหรอนะครับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าจะามีอะไรซ่อมไหมอา,อายุการใช้งานของรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเป็นอย่างไรสามารถจดทะเบียนได้ไหม าสามารถผ่อนกับไฟแนนซ์ได้ไหมนะในคำถามประเภทนี้นะฮะผมขอตอบกันไว้เลยนะตอนนี้นะครับว่าสำหรับแบรนด์รถไฟฟ้าม ITE, อเตอร์ไซค์เรนนี่ไบนะครับสามารถที่จะหนึ่งนะอย่างที่ขอตอบคำถามคุณผู้ชมหลายๆท่านที่เป็นข้อสงสัยกันแบบเบื้องต้นเลยสามารถจดทะเบียนได้ไหมได้นะฮะสามารถจดทะเบียนกับกรมการขนส่งได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมีป้ายทะเบียนมีเหมือนมอเตอร์ไซค์น้ำมันทั่วไปเลยนะครับสองนะครับาสามารถผ่อนกับสถาบันการเงินหรือไฟแนนซ์ได้ไหมผมตอบเลยนะฮะว่าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกันนะฮะท่านสามารถที่จะนวัตกรรมใหม่ในบ้านเราตอนนี้นะกับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะท่านสามารถที่จะยื่นเรื่องในการกู้สถาบันการเงินหรือที่เรียกว่าไฟแนนซ์ในการเช่าซื้อวางดาวเช่าซื้อผ่อนชำระต่อเดือน ก็ได้เลยนะครับสำหรับแบรนด์เรนี่ไบค์เป็นมอเตอร์ไซค์ฟ้าร้อยเปอร์เซ็นต์และท่านี้ลับมาพูดถึงในเรื่องของสำหรับมอเตอร์ไซค์ที่เรียกได้ว่าเป็นรถไฟฟ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ผมพยายามจะย้ำในเรื <net> way, well, ่องของการใช้งานพลังงานไฟฟ้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับกับมอเตอร์ไฟฟ้ารับประกันไหมระบบไฟฟ้ารับประกันไหมแบตเตอรี่รับประกันไหมบอกได้เลยนะทั้ง3ส่วนนี้รับประกันทั้ง3ส่วนนะครับ ในเรื่องของระบบไฟรับประกัน1ปีเรื่องของแบตเตอรี่รับประกัน2ปีในเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้ารับประกัน3ปีนะครับเรียกได้ว่าเรามีอะไรสำรองทุกชิ้นกับเรนนี่ไบค์นะครับมีในเมืองไทยแล้วนะครับและนี่ก็เป็นอีกสาขาหนึ่งนะครับกล้าการันตีเลยนะฮะผมกล้าการันตีนะครับก็เป็นอีกนวัตรกรรมหนึ่งที่เอามานำเสนอคุณผู้ชมนะครับหรือ f อของเรานะครับ อยากจะบอกให้ว่าพิกัดเราอยู่ที่ไหนเดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับไปเลยนะครับามาแล้วนะฮะที่นี่คือเรนนี่ไบศูนย์จำหน่ายนะฮะรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของเรนนี่ไบนะครับอยู่ที่ไหนตอนนี้ผมอยู่ริมถนนสุขุมวิทนะที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ตอนนี้นะริมถนนสุขุมวิทเชิงสะพานเพลินตานะหมู่บ้านเพลินตา,ตร,าตรงข้ามกับร้านข้าวมันไก่ ถ้ามันไก่อะไนะบางบอนนะครับถ้าคุณผู้ชมได้เห็นอยู่นะภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่เทาวิ่งมาจากตะพงหรือลงกันไออาร์พซวิ่งตรงมาเส้นถนนสุขุมวิทนะครับก่อนจะข้ามสะพานเพลินตานะอยู่เชิงสภาเลยนะครับก็จะเรียกได้ว่าสายเมอนะคือศูนย์รไฟฟ้าเรนนี่บคือร้านสมูทนะครับก็จะมีรวมถึงร้านสมูทก็จะมีเป็นร้าน สมูทที่เป็นคาเฟ่นะฮะกาแฟอร่อยอร่อยนะครับแล้วก็อาหารมากมายหลายอย่างนะฮะตอบได้เลยว่าอร่อยมากเมื่อมาชิมกาแฟชิมอาหารร้าสมุทของพวกเราแล้วแล้วก็มาดูมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเรนนี่บค์กันด้วยนะครับอา่านะบอกพิกัดกันเรียบร้อยแล้วถ้ามาไม่ถูกนะครับ อินบ็อกเข้ามาสอบถามกันได้เลยอินบ็อกอย่างไรนะครับเข้ามาในเพจรถมือสองกล้วยไข่ตะวันออกนะรวมถึงรถมอเตอร์ไฟฟ้าด้วยนะครับเรามีให้ชมมากมายนะฮะในเพจของเรานะครับนะเดี๋ยวเราไปชมกันว่าที่ผมบอกไว้ทิ้งทายเมื่อสักครู่ว่ามีรุ่นไหนบ้างนะครับโอเคไปกันเลยเชิญเลยครับ นี่ร้านกาแฟสมูทที่เราพูดถึงนี่นะตามเข้ามาเลยนะครับเพิินว่าท่านผู้บริหารร้านเขาชอบกระตุนมากเลยนะครับแล้วก็มีสาวสวยนะเป็นเจ้าของร้านนะครับและเป็นผู้บริหารของสมูทมีเลือกเลือกสรรมีทุกสิ่งที่คุณเลือกสรรจะเป็นร้านกา,กาแฟคาเฟ่ไม่ว่าจะเป็นอาหาร นะฮะกาแฟพิเศษขนมนมเนยนะครับ <ไป S 1> แล้วก็ผลิตภัณฑ์ะนะครับที่ทำจากกัญชานะครับหลายสิ่งหลายอย่างนะครับเลือกเคะไปค่ะครับพี่พคุณพี่คนสวยฮะแล้วกาแฟผมด้วยนะฮะนี่ <ไป S 1> มาถามคุณป้าคุณป้าของเรานะอาหารเป็นไงบ้างฮะสัมภาษณ์หน่อยของสมูท ก่อนที่เราจะไปชมเรื่องรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแมนเรนที่ไบ์ตอนนี้มาชิมอะไรเนี่ยคุณป้าทานรับประทานอะไรฮะเรียกคุณป้าไม่ได้ค่ะเรียกคุณคุณพี่คุณพี่เปิ้ลอ่าราดหน้าเห็ดไข่ดาวขึ้นชื่อของร้านค่ะโอ้คนนี้คือเซลล์ขายรถด้วยหรือเปล่าคะอันนี้คือพี่เปิ้ลของเรานะฮะในเรื่องของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าดูแลใน ชรูมนะย่อยของเลนี่ไบ k ์นะครับติดต่อได้กับพี่เปิ้ลได้เลยนะครับเปิดร้านทุกวันนะคะเปิดร้านทุกวันนะครับอน,นี้เย็นนะคะสมูทท็อปปี้ค่ะโอเคเลยค <c oughs> อบคขณพครับ <c oughs> เดี๋ยวลองชิมดูก่อนนะ <c oughs> อร่อยมากเลยฮะท่านใดไม่มาถึงแล้วไม่ได้ชิมเสียดายแย่เลยนะะโอเค เมื่อเราชิมกาแฟทานอาหารที่เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารถเลนดี้บายสองรุ่นมีอะไรกันบ้างนะครับไปครับผมน่าเรามาเจอกันก่อนนะครับว่ามี2รุ่นอะไรบ้าง พอสังเกตให้เป็นน้ำจิ้มกับคุณผู้ชมที่สนใจนะครับตอนนี้ผมอยู่กับรุ่นหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นรุ่น2,000วัตต์นะครับ2,000วัตต์ตอนนี้ที่เรามีในโชรูมนะเรียกว่าโชรูมแล้วกันเรามีสีเหลืองนะครับคันที่คุณผู้ชมได้เห็นกันอยู่นะครับคือรุ่น2,000วัตต์กับสีแดงนะฮะคันสีแดงนี่ก็ตัวเดียวกันนะครับคือตัว2,000วัตต์แต่ให้ดูสีสันนะครับสามารถคุณผู้ชมนี่สามารถ เข้ามาเยี่ยมชมนะฮะสอบถามกันได้นะกับรายละเอียดนะฮะตัว2,000วัตต์เนี่ยก็สามารถที่จะวิ่งใช้งานต่อเนื่องได้90กิโลเมตรต่อชุ90กิโลเมตรนะฮะเรียกได้ว่าก็พอสมควรนะถ้าวิ่งกันรอบเมืองนี่ก็สบายๆกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัว2,000วัตต์และเดี๋ยวผมจะพามาดูอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นตัว1,000วัตต์นะครับตัว1,000วัตต์ก็เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้พันวัดสามารถวิ่งได้ไกลที่70กิโลเมตรนะครับแม่สีเหลืองเท่ากับสีเสื้อผมเลยนะอันนี้ตัวพันวัดนะครับแล้วก็จะมีอีกคันหนึ่งนะเป็นสีขาวก็ตัวพันวัดเช่นเดียวกันเราจะมีมา2รุ่นนะฮะตอนนี้ท่านใดสนใจก็เข้ามาเยี่ยมชมเข้ามาสัมผัสตัวรถเป็นๆกันได้สามารถจับจองกันได้เป็นเจ้าของกันได้นะครับสําหรับตัวเรนนี่ไบส์นะฮะ 1,000วัตต์กับ2,000วัตต์นะฮ1,000วัตต์วิ่งได้70กิโล2,000วัตต์วิ่งได้90กิโลนะครับและเดี๋ยวเรามาดูว่าในตัวจำก,กัดความของตัวเรนนี่ไบต์เนี่ยในเรื่องของ EV เป็นอย่างไรนะครับนี่คือนิยามนะฮะของอรถไฟฟ้านะครับหรือมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเรนนี่ไบต์นะครับตัว1,000วัตต์แล้วก็2,000วัตต์นะครับ เป็นไฟฟ้า100%ไม่ง้อนน้ำมันนะฮะอันนี้สามารถชาร์จไฟบ้านได้เลยนะครับอันนี้2ค่าไฟต่อกิโลเนี่ย0 0 6บาทสปีด35กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็คือคุณผู้ชมจะเสียค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ0 0 6บาทค่าไฟต่อ1หน่วยนะครับอหนึ่งหน่วยของอความเร็วที่35กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอันที่3อันที่2นะฮะ ชาร์จไฟเต็มต่อครั้งนะครับที่3บาท50บนะฮะสามบาทต่อ1หน่วยไฟฟ้านะครับก็คือชาร์จไฟเต็มนะที่บอกว่าไม่ว่าจะพันวัตหรือ2 0 0พันวัตที่วิ่งได้ไกล70หรือ9กิกิโลนะครับก็คือ1หน่วยไฟฟ้าก็ถือว่าประหยัดมากเท่ากับต่อลิตรนะฮะถ้าเป็นน้ำมันทุนะปัจจุบันต่อลิตรก็ที่ประมาณ40กว่า40บกว่าบาทต่อลิตรอันนี้คือที่3บาท50โดยประมาณนะต่อ1หน่วยไฟฟ้านะครับ สุดท้ายนะฮะประหยัดประหยัดต่อปีที่อันนี้คิดค่าถั่วเฉลี่ยนะฮะที่17,155บาทนะฮะ50กิโลเมตรต่อวันนะ,ะที่50กิโลเมตรต่อวันนะฮะคุณจะประหยัดได้โดยประมาณเกือบ20 0 0 0บาทคิดง่ายๆนะฮะหลักการง่ายๆซึ่ง,งหลักการของตัวเลขเนี่ยเป็นสเปคของตัวรถของตัวรินี่ไบนะครับแต่ถ้าจะแปรผันตาม ตัวเลขของนับปัจจุบนนันจะประหยัดได้เยอะกว่านี้นะฮะเรียกว่าขึ้นไปได้ถึงเกือบ20,000บาทนะครับอันนี้ก็เอามาเป็นสังเกตให้คุณผู้ชมที่เริ่มจะตัดสินใจหรือมองหาเกี่ยวกับเรื่องรถมอเตอรไ์รไซค์ไฟฟ้าเอาไว้ใช้ที่บ้านของท่านนะครับแล้วยังสามารถจดทะเบียนมีป้ายทะเบียนทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับก็ขอฝากกันไปด้วยนะฮะกับสาหรับเรนนี่ไบค์รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ และเดี๋ยวมาพบกับผมจอนในรีวิวครั้งต่อไปเนี่ยแบบเจาะลึกกันเลยว่าแต่ละรุ่นของ l e นนี่บ k e มีอะไรกันบ้างทำอะไรได้บ้างนะครับแล้วสารพันปัญหานะครับท่านใดที่ดูรีวิวนี้แล้วสอบถามปัญหาเข้ามาได้นะครับผมถ้าผมตอบได้ผมตอบให้แต่ถ้าผมตอบไม่ได้เดี๋ยวผมไปหาคำตอบให้คุณผู้ชมกันนะครับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันในรีวิวรีวิวหน้ากับตัวสเปครายละเอียดนะครับ วันนี้ขอราไปก่อนสวัสดีครับ